ตาเป็นบุญนำสุญญาสุแนวเด้อ
อัน
เป็นบุญนำสุญญาสุแนว เป็นกำลังใจหลวงตา ทำงานทำหน้าที่ ประกาศธรรมเผยแผ่ธรรม
ว่าสิไปเริ่มต้นแต่ออก
ว่า
ไปงานกันมาได้ 11 มื้อ มาอยู่ 11 มื้อ มาซ้อมไว้จัก
ว่า
ว่าซ้อมไว้เพราะว่า ถ้าว่ามันเดินได้ก็ออกพรรษาจะค่อยว่ามา แต่ว่าได้ยินข่าวว่าอาจารย์มันจะอยู่ไหนวะ ผมนอนบอกเขาไปว่าไปหาพระคุณ ไปเอาบุญเอา
ก่อนเข้าพรรษามีเวลา 20 มื้อนะเด้
ใช้เวลา 11 มื้อ
11 มื้อพระอาจารย์
อ๋อ ได้ 11 มื้อ
มีกิจอยู่กุฉินารายณ์ วันที่ 16 ก็เลยต้องกลับ
ก็ไปที่บ้านกุฉินารายณ์เนาะ
มีกิจอยู่กิจกุฉินารายณ์ครับ
นิมนต์ไปรับผ้าป่า ไปว่าถ้าเราได้ใช้ไม่ได้การเทศน์
ครับ
ก็วันที่ 16 ก็จะกลับไปไม่ได้ทำ
อะไรก็ยังอยู่
วันนี้ได้เอาไว้ทำนี้เลยว่า เอาบุญไปคนมาที่นี่ ผมสิว่า ไปทางไหน
สิไปจังหวัดตาก อีก 200 โลจ้ะ
มีแต่ขอบุญเอากุศลนี่แหละมาฝาก
โอ้ย เห็นหน้าก็ดีใจแล้ว เป็นห่วงนำ นำอยู่ รักษาสุขภาพเด้อ ดูแลเจ้าของดูแล ญาติโยมเห็นก็ชื่นใจ สมชื่อบุญชื่น เห็นแล้วชื่นจิตชื่นใจ ดีใจนำบุญนำหลวงปู่นะ ดูแลเจ้าของนะ ปู่เอ้ย สาธุ